แปด เคล็ดลับเลือกน้ำยาอย่างไรให้เหมาะกับคุณ คลิปนี้มีคำตอบ ในวันนี้นะครับเราจะมาแชร์ แปด เคล็ดลับในการเลือกน้ำยาให้เหมาะกับคุณมากที่สุดมาฝาก ซึ่งคลิปนี้แจ้งมาก่อนเลยว่าเราจะทำขึ้นมาเพื่อการแชร์ข้อมูลเท่านั้นนะครับไม่ได้มีเจตนาในการชี้ชวนให้ใช้ผลิตภัณฑ์จำพวกนี้นะครับแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่บรรลุนิติภาวะแล้วเท่านั้นนะครับโดยคลิปนี้เจาะไปที่ประเด็นของการตอบโจทย์ของน้ำยาตามความต้องการของแต่ละคนเป็นหลักนะครับรวมไปถึงการแยกกันด้วยระหว่าง freebase แล้วก็ Salt นั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยเคล็ดลับที่หนึ่งนะครับเรามารู้จักประเภทของน้ำยากันก่อนนะครับซึ่งหลักๆในท้องตลาดเนี่ยณปัจจุบันนะมันจะมีอยู่ที่ สอง แบบก็คือ freebase แบบนี้นะครับแล้วก็มีแบบ Salt nic นั่นเองนะครับซึ่งถ้าให้แยกความแตกต่างนะครับ freebase เนี่ยต้องใช้กับเครื่องที่มีไฟสูงๆแล้วก็จะให้ควันที่เยอะมากนะครับส่วน Salt เนี่ยจะมีปริมาณความเข้มข้นที่สูงกว่าเหมาะกับอุปกรณ์ที่จ่ายไฟต่ำกว่าแล้วก็คอยล์ที่มีค่า Ohm สูงกว่านั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบควันหนาๆรสชัดๆไปทาง freebase เลยนะครับแต่ว่าถ้าต้องการแบบ nic ที่เข้มข้นเน้นในการใช้แบบคำต่อคำเลือกเป็น Salt ก็จะเหมาะสมกว่านั่นเองนะครับเคล็ดลับที่สองนะครับสไตล์ในการใช้งานนั่นเองนะครับถ้าให้แบ่งแบบง่ายๆนะผมจะแบ่งเป็น สอง แบบก่อนนะครับก็คือ เอ็ม ที แอล แล้วก็ ดี ที แอล นะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เอ็ม ที แอล เนี่ยจะเหมาะกับคนที่ใช้ซอเป็นหลักนะครับเน้นจิบจิบเหมาะกับเครื่องที่จ่ายไฟต่ำแล้วก็ค่า Ohm สูงๆรวมถึง flow ลมที่มีความอั้นด้วยนั่นเองนะครับส่วน ดี ที แอล เนี่ยจะเหมาะกับทาง freebase มากกว่านะครับเน้นลากยาวๆโดยที่ไม่ได้พักไว้ที่ปากก่อนเหมือน เอ็ม ที แอล นะครับใช้กับเครื่องที่จ่ายไฟสูงๆคอย Ohm ต่ำแล้วก็ flow ลมสูงๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับสไตล์ของแต่ละคนว่าชอบแบบไหนแล้วก็ใช้งานแบบไหนนั่นเองนะครับส่วนอีกแบบหนึ่งที่เราไม่ได้พูดถึงก็คือ อาร์ ดี แอล ซึ่ง อาร์ ดี แอล เนี่ยมันสามารถเล่นได้ทั้ง Salt และ Freebase นะครับแต่มันจะ advance ขึ้นไปอีกนิดนึงอันนี้ก็พักไว้ก่อนเอาให้รู้ว่ามีแค่สองสไตล์ในการใช้งานก่อนสำหรับเรื่องของ Freebase แล้วก็ Salt นั่นเองนะครับเคล็ดลับที่สามนะครับเข้าใจในเรื่องของกลิ่นความหวานและความฉ่ำก่อนนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับอาจจะมีในเรื่องของความหวานแบบน้ำอัดลมความหวานแบบผลไม้หรือความหวานแบบขนมนะครับอันนี้คือควรลองเช็คดูก่อนว่าตัวเองชอบสไตล์ไหนนะครับหรือว่าดูรีวิวก่อนว่าไอ้หวานแบบเนี้ยหวานฉ่ำแค่ไหนนะครับสุดท้ายถ้ามันหวานจนเกินไปนะครับอาจจะทำให้เราเลี่ยนเร็วใช้งานได้ไม่นานนะครับบางคนเนี่ยอาจจะต้องการแค่เพียงหวานกลางๆเน้นฉ่ำๆเน้นที่ character ของกลิ่นเป็นหลักนะครับอันนี้ชอบแบบไหนขึ้นอยู่กับตัวบุคคลเลยนะครับเคล็ดลับที่สี่นะครับตรวจสอบค่า พี จี วี จี ก่อนนะครับซึ่ง ไอ พี จี วี จี เนี่ยมันส่งผลต่อควันแล้วก็รสชาติเหมือนกันนะทุกคนอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความเข้มข้นอย่างเดียวนะครับซึ่ง ไอ วี จี เนี่ยถ้ามันสูงนะเช่นพวก วี จี เจ็ดสิบ พี จี สามสิบ เนี่ยมันจะให้ควันที่หนากว่ารสชาตินุ่มนวลกว่านะครับแต่ตัวของรสเนี่ยมันอาจจะเบาบางลงเล็กน้อยซึ่ง พี จี เนี่ยมันจะมีรสที่จัดกว่าแต่ว่าควันเนี่ยมันจะเบาบางกว่านั่นเองนะครับเอาง่ายๆน้ำยาที่หวานส่วนใหญ่เนี่ยหวานมากๆนะ มักจะมี VG ที่สูงกว่าเพื่อควันที่มันนุ่มนวลนะครับแต่ว่าถ้าคุณเนี่ยชอบรสชาติที่มันมีความจัดชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนี่ยลองเลือก พี จี ที่สูงขึ้นเล็กน้อยก็จะดีนะครับถ้าใครที่ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากเลือกง่ายๆเลยคือ พี จี ห้าสิบ VG ห้าสิบ อันนี้ก็จะเป็นค่ามาตรฐานแล้วค่อยๆปรับไปตามประสบการณ์การใช้งานนั่นเองนะครับเคล็ดลับที่ห้านะครับการเลือกระดับ nic ให้เหมาะสมนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเพิ่งเริ่มใช้เนี่ยอาจจะเริ่มต้นจาก เอ็ม จี หรือเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำๆไปก่อนมันจะไม่ได้เวียนหัวหรือมีอาการทดฮิตที่ง่ายนะครับเช่นตัว Salt เนี่ยมันมีหลากหลายระดับนะค่อยๆไต่ไปจาก ยี่สิบห้า สามสิบห้า และ ห้าสิบ ก็ได้นะครับส่วน freebase เนี่ยมันจะมีทั้ง สาม ทั้ง หก ทั้ง เก้า ทั้ง สิบสอง นะครับแล้วแต่ความไหวของแต่ละคนแต่ถ้าใครเป็นคนที่ติดอยู่แล้วนะครับและต้องการจะลดก็แค่สลับกันปรับลดลงมาเรื่อยๆอันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับเคล็ดลับที่หกนะครับเช็ครีวิวก่อนถ้ามีอันนี้เราจะแนะนำให้เช็คจากรีวิวถ้ามันมีนะหรือว่าถามเพื่อนๆที่เคยใช้มาก่อนว่ากลิ่นมันเป็นสไตล์ไหนหวานแค่ไหนเย็นไหมมี character ยังไงนะครับเพื่อช่วยลดความเสี่ยงในการเลือกผิดนะครับแต่สุดท้ายแล้วอันเนี้ยเราก็ต้องลองเองอยู่ดีว่าเราชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับเพราะว่า taste คนอื่นอาจจะไม่ได้เหมาะกับเราสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ลองไปคำนวณกันนะครับเคล็ดลับที่เจ็ดนะครับเก็บน้ำยาให้ถูกวิธีนั่นเองนะครับอย่างแรกที่ต้องทำความเข้าใจน้ำยาพวกนี้ก่อนเลยคือควรเก็บอยู่ในอุณหภูมิห้องนะครับหลีกเลี่ยงแดดจัดหรือความร้อนสูงนะครับเพราะอาจจะทำให้ตัวน้ำยาเนี่ยมันเสื่อมหรือว่ารสชาติผิดเพี้ยนได้นะครับรวมไปถึงอย่าลืมปิดฝาให้สนิทนะครับพวกฝาพวกนี้เนี่ยอันตรายมากนะครับลองเช็คให้ดีนะครับเพื่อให้ตัวอากาศเนี่ยไม่ได้เข้าไปน้ำยานะครับรวมไปถึงการเก็บในที่ที่เด็กหยิบไม่ถึงด้วยนั่นเองนะครับเคล็ดลับที่แปดนะครับคือเช็คความเข้ากันของตัวคอยล์นะครับข้อสุดท้ายแล้วซึ่งบางครั้งนะครับน้ำยา VG สูงเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับคอยล์ที่ Ohm สูงที่มีรูแบบขนาดเล็กๆนะครับหรือว่าเครื่องจ่ายไฟต่ำมากขนาดนั้นนะครับอาจจะทำให้ตัวคอยล์เนี่ยมันไม่ไวหรือว่าน้ำยาเนี่ยจะใช้ไม่ขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งสายหวานส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเน้น VG สูงๆหรือไม่ก็ พี จี VG ห้าสิบ ก็ได้นะครับก็จะปลอดภัยกว่า VG ที่มันสูงจนเกินไปนั่นเองนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือแปดเคล็ดลับเพื่อให้เราเนี่ยเลือกน้ำยาให้เหมาะกับตัวเองมากที่สุดนะครับย้ำอีกทีว่าอันนี้เป็นเพียงข้อมูลที่เราจะมาแชร์เท่านั้นนะครับไม่ได้มีเจตนาในการชี้ชวนให้ใช้ผลิตภัณฑ์จำพวกนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนั่นเองนะครับซึ่งถ้าใครเนี่ยมีน้ำยาตัวไหนที่รู้สึกว่าโดนใจแล้วก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถแชร์กันได้ในช่องคอมเมนต์ของเราเลยนั่นเองนะครับรวมถึงใครที่ขี้เกียจพิมพ์ขี้เกียจคอมเมนต์นะครับเข้ามาได้เลยที่ ไลน์ แอด แอท OKM Support นะครับทีมงานเราพร้อม support ทุกคนอย่างแน่นอนถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนั่นเองนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปพร้อมกับเคล็ดลับในการเลือกน้ำยาที่เหมาะกับคุณแล้วละกันนะครับบาย